ตอนนี้พวกเราก็กำลังจะเดินทางไปหาของกินสุดลับของอุตรดิตถ์นั่นเองไปกันเลย อันนี้ก็จะเป็นวิธีการการทำข้าวแคบนะคะ ด้วยการไล่แป้งบนเตานะคะ แล้วก็นำแผ่นข้าวแคบไปตากค่ะ ที่เห็นอยู่สีส้มเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นข้าวแคบรสงา อันนี้เราก็จะลองทำข้าวแคบนะคะรสกุ้งเนาะก็คือแผ่นแรกได้เสียไปแล้วนะคะ เราจะมาลองชิมรสชาติแป้งข้าวแคบที่เราได้ทำไปเมื่อกี้ก็คือเป็นแผ่นที่เสียนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะคะ อร่อยมากร้อนๆเลย คุณป้าก็ได้อนุญาตให้พวกเราได้ลองทำข้าวแคบนะคะ ด้วยการวนแป้งหรือเรียกว่าการไล้เป็นวงกลม ขนาดไม่ใหญ่หรือเล็กเกินไปนะคะ เพื่อให้สามารถแซะได้ง่าย อันนี้ก็คือทำการปาดก่อนเนาะแล้วก็ค่อยแซะๆขึ้นเพื่อไปนาบกับไม้ที่เห็นเลยนะคะ เพื่อเป็นการดึงขึ้นไปตากเนาะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการตากบนตะแกรงที่นำไปตากแดดนะคะ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นเทคนิควิธีการนะคะ ที่คุณป้าได้สอนเราเนาะว่าต้องทำยังไง เทคนิคการตากแป้งนะคะ ก็ต้องทำด้วยความรวดเร็วค่ะ ถ้าหากทำช้าเกินไปก็อาจจะทำให้แป้งยับได้นะคะ นี่ก็คือแผ่นที่เสีย อันนี้คือแผ่นที่ได้นะคะ ลองชิมเลย อร่อยมากร้อนๆอันนี้คุณป้าก็ได้ทำการเติมน้ำเพื่อให้น้ำเดือดนะคะ น้องปุ้ยเราก็ได้ลองทำเช่นกันค่ะวนแป้งเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ทำการอบค่ะ แล้วก็นี่คือการแซะขึ้นมาเนาะที่น้องปุ้ยเราทำนี่แซะค่อยๆแซะเข้าขอบๆนะ แล้วก็ทำการนาบขึ้นมาดึงปื๊ดไปตากนะคะ นี่ค่ะ น้องเบียร์เราก็ทำเช่นกันค่ะวนแป้งหลายๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทำการอบ แล้วก็ไปเปิดอีกหม้อหนึ่งเพื่อทำการแซะๆแล้วก็ดึงขึ้นไปตากนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะได้แผ่นแบบนี้เลยนะคะนำไปตาก อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเก็บข้าวแคบนะคะ ออกจากนำข้าวแคบออกจากที่ตากนะคะ ต่อไปเราจะไปหาของกินที่เมืองลับแลกันนะคะ ของขึ้นชื่อเมืองลับแลจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลย เริ่มแรกนะคะก็จะเป็นทุเรียนหลงลับแลค่ะ อยู่ตรงที่บ้านหัวดงนะคะ ทุเรียนหลงลับแลเป็นของขึ้นชื่อเลยนะคะ ต่อมาจะเป็นเมี่ยงเค็มค่ะ รสชาติอร่อยมาก อันนี้ก็จะเป็นหมี่พันนะคะ ของขึ้นชื่ออุตรดิตถ์เช่นกัน อันนี้ก็จะเป็นเมี่ยงนะคะ วิธีการทำเมี่ยงเนาะก็คือหยิบมะนาว ขิง หอมนะคะ ใส่ลงไปในใบพลูแล้วก็ทำการใส่ถั่วเล็กน้อย และใส่มะพร้าวคั่วลงไป แล้วก็นำซอสของเมี่ยงใส่ลงไปนะคะ ก็จะมีรสชาติที่หวานๆเผ็ดๆนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะทำการใส่ลงไปเนาะ แล้วคุณป้าก็สอนวิธีการพับนะคะ แต่เนื่องจากเราพับไม่เก่งเนาะ คุณป้าก็เลยช่วยสอนนั่นเองเนาะ ก็จะเป็นเมี่ยงอย่างนี้นี่เองค่ะ อร่อยรสชาติอร่อย ต่อมาก็จะมาดูการทำข้าวพันผักนะคะ ของขึ้นชื่ออุตรดิตถ์อีกหนึ่งอย่างเช่นกันเนาะ อันนี้ก็จะทำการใส่ไส้ลงไปนะคะ ก็จะมีวุ้นเส้นผักเนาะใส่ลงไป แต่อันนี้ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นการทำวิธีการทำข้าวพันไม้นะคะ นี่ค่ะ แล้วพี่เขาก็นำแป้งไปไล้ใหม่นะคะ วิธีการก็จะคล้ายๆข้าวแคบเหมือนกันค่ะ แต่อันนี้ก็จะเป็นการนึ่งเนาะแล้วก็นึ่งเลยแล้วก็รับประทานเลยนะคะ นี่เลย ต่อมาก็จะเป็นหมี่คลุกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาข้าวพันผักค่ะ นี่นะคะ เมนู อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่เราได้สั่งลงไปนะคะ ก็จะมีไข่ม้วนพันไม้หมี่คลุก แล้วก็พิซซ่าพันไม้นะคะ อันนี้ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นฮอทดอกแอบมามีมาติดมานิดนึงนะคะ นี่ค่ะ อร่อยมากเนาะ อันนี้ก็จะเป็นของขึ้นชื่อเมืองอุตรดิตถ์คือหลงลับแลนั่นเอง ทุเรียนที่อร่อยมาก หวาน ที่เห็นอยู่ก็แต่อาจจะไม่ใช่ช่วงฤดูกาลนะคะ ต่อมาก็จะมาหาของกินอร่อยที่ถนนคนเดินอุตรดิตถ์เมืองลับแลนั่นเองค่ะ ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผัดไทยค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ ผัดไทย ขนมครกค่ะ สตรอเบอรี่ช็อกโกแลตนั่นเอง ไข่นกกระทาร้อนๆกรอบๆเลยค่ะ น่ากินมากๆ นี่ค่ะ ใครอยากกินมาได้ที่ถนนคนเดินอุตรดิตถ์นะคะ ก็จะมีของกินเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนนะคะ หอมมากอร่อยด้วย ต่อมาก็จะมาที่ไข่ปิ้งและแป้งข้าวจี่นะคะ ร้อนๆปิ้งย่างๆใหม่ๆสดๆนะคะ นี่ก็จะเป็นแพนเค้กที่หอมใบเตยมากๆ อันนี้ก็จะเป็นของขึ้นชื่อเมืองอุตรดิตถ์สับปะรดห้วยมุ่นนั่นเองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นขนมจีบบ้านกำนันนะคะ อร่อยเช่นกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพิกัดลับที่เราได้ขึ้นให้เพื่อนๆทุกคนที่สนใจอยากมาลองชิมก็มาได้นะคะ ที่อุตรดิตถ์นั่นเอง